แต่คนหลอกคนมันช้ำใจจนวายวุ่น ผีว่าร้ายยังร้ายไม่เท่าตัวคุณหลอกผมหัวมุนพอสมใจคุณก็หนีไป คุณเรรวนละผมเลยรวนเรสดเล่ายำเปละเดินเซร้องไห้ เที่ยวเซเพลละพันเนจรไป เพราะความเสียใจที่รักคนรวนเร วินหัวตึ๊บไปหมดแล้วเนี่ย ใครเอายาดองเหล้าตานกเขาคู่มาให้ก็ไม่รู้กินทีไรติดใจทุกที โอ้ขาไม่อยู่สองขาพันยังก็สี่ห้าขา คุณคนเดียวละเพราะคุณคนเดียวผมจึงต้องเที่ยวละเมาไม่เสียคน เดินแอนนาแอนหลังกลางถนนเสียผู้เสียคนก็เพราะว่าคุณเปลี่ยนใจ โดนคุณลวงละผมโดนคุณลวงผมจึงต้องตวงเหล้าจนแพ้ไป เพื่อให้ลืมแต่กลางดวงใจเมาแล้วลืมคุณได้ไม่เมาแล้วใจคิดถึงคุณ ผีหลอกละก็ยังพอทนแต่คนหลอกคนมันช้ำใจจนวายวุ่น ผีว่าร้ายยังร้ายไม่เท่าตัวคุณหลอกผมหัวมุนพอสมใจคุณก็หนีไป คุณเรรวนละผมเลยรวนเรสวนเล่ายำเปละเดินเซร้องไห้ เที่ยวเซเพลละพันในจรไป
เอาไป มาถ่ายแดนเซอร์
เพราะความเสียใจที่รักคนรวนเร ไปนะบายบาย แล้วก็เจ๊แดงนะฮะเจ๊นาเจ๊จิ๋มแล้วก็เจ๊แมว แล้วก็เจ๊ลำยองน้องลำพึงแล้วก็เจ๊สำราญบอกพลอย บอกเหมามาในจังหวะรำวง หัวพลอยอีกแล้วนะฮะ ขอมาเลยนะวันนี้สวยกว่าเมื่อวาน ประกาศนะครับ เป็นแฟนที่ยืนอยู่ข้างเวทีนะฮะแหมแหงนหน้าขึ้นมาอ้าปากหวอเชียว ระวังอะไรจะกระเด็นใส่ปากกันเนอะ แหมจริงๆเนี่ยมองกันอ้าปากหวอเชียวเห็นอะไรบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็พวกที่ลงขึ้นแล้วก็ลงยากกันนะเดี๋ยวจะแช่งไงเดี๋ยว ขึ้นแล้วลงยากจริงๆอ่ะเชิญเลยครับรอบนี้รอบเหมาขออภัยบัตรธรรมดานะฮะในจังหวะรำวงตามที่ขอกันไว้นะครับวัน